สวัสดีครับเซลต้องครับผมวันนี้พบกันที่มิตซูออโต้เฮาส์ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เซลต้องพามาชมเจ้าตัว Triton Sport นะครับตัว GLS สีส้มนะครับแต่งเหมือน Athlete เลยนะครับผม เรามาชมของแต่งธีมสีส้มเหมือนเดิมนะครับนี่เลย คันนี้เป็นสีส้มนะครับเซลต้องก็จะจัดให้เป็นโลโก้ข้างหน้าครับเขียนว่า Triton Sport ตัวดำนะครับตัดกับรถสีส้มกระจังหน้าสีดำนะครับเซลต้องจัดให้พร้อมด้วยครอบไฟตัดหมอกนะครับผมแล้วก็ตัว C นะครับผมตรงข้างหน้านะครับแล้วก็นี่เลยชุดแต่งสุดเท่นะครับตัวกันชนหน้ามีไฟ daylight นะครับหูแดง แล้วแต่ลูกค้าจะเรียกได้เลยนะครับผม ด้านข้างตกแต่งสปอร์ตด้วยซุ้มล้อนะครับสีดำเงานะครับ ชุดพวกครอบตรงนี้เซลต้องจะทำสีดำเงาหมดเลยนะฮะมันจะทำให้ดูรถดูใหม่แล้วก็ดูสปอร์ตขึ้นเท่ขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ล้อลายดอกไม้นะครับผมยางมันเตอร์คู่ขวัญเลยครับตอนนี้ นะครับพร้อมด้วยสติกเกอร์นะครับ Triton Sport นะครับสีดำนะครับเพิ่มความสปอร์ต กับรถสีส้มมากเลยครับ ฟิล์ม 3M เซรามิกนะครับจากโรงงานนะครับแล้วก็จากตัวมิตซูออโต้เฮาส์ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยครับ นี่ครับครอบกระจกข้างสีดำนะครับผมแล้วก็กันสาดข้างติดให้นะครับแบบนี้ อันนี้เป็นเบ้ามือจับนะครับแล้วก็เป็น เบ้าข้างในกันรอยเวลาที่ มือหรือแหวนไปสัมผัสโดนจะได้กันรอยได้บันไดข้างสีดำนะครับผมสุดเท่นี่เลยครับผม ด้านหลังเป็น roll bar นะครับแบบ Athlete นะครับผมนี่เซลต้องจัดให้ครับ พร้อมสติกเกอร์ไททันนะดูว่าเท่มาก ซุ้มล้อกับล้อเข้ากันมากเลยครับนี่เลย กันชนท้ายสีดำนะครับเซลต้องจัดให้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายครับสีดำเงานะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่เลยด้านหลัง นี่ครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 846,000 บาทนะครับสีขาวมุกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับโปรโมชั่นก็ดาวด้วย 29,000 39,000 49,000 แล้วแต่ของแต่งนะฮะเลือกได้เลยนะครับ ค่างวดก็เดี๋ยวถามหลังไมค์นะจ๊ะ เดี๋ยวเซลต้องพาชมด้านในนะครับผม ซื้อตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทเปิดตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเปิดประตูได้เลย ไล่จากข้างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีปรับกระจกข้างปรับระดับสูงต่ำไฟหน้าครับมีไมค์นะครับผมแล้วก็มีจอรองรับ Android นะครับมีกล้องหน้าให้นะครับแล้วก็จะเป็นฟิล์ม 3M ก็จะประมาณนี้นี่ฮะมองออกไปจะสว่างนะครับ เกียร์ธรรมดาครับตัวนี้ เป็นเบาะหนังนะครับผม เซลต้องก็จะแถมให้นะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอยากมีรถไว้ใช้ก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่ก็ได้ครับโปรโมชั่นกำลังดีนะครับ ติดต่อเซลต้องได้นะครับ 091-09162 นะครับติดต่อมาในเพจก็ได้ครับหรือในช่อง YouTube ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ คันนี้สีส้มนะครับผมสวยมากนะครับสปอร์ตเท่อีกคันหนึ่งจาก เซลต้องนะครับมิตซูออโต้เฮาส์ปู่เจ้าสมิงพรายเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้เซลต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ